โสดแล้วแซ่บได้ แพรวพราวเคลื่อนไหวโพสต์แซวหนุ่มคนนี้อยากส่องข้างสนาม โสดแล้วแซ่บได้แพรวพราวเคลื่อนไหวโพสต์แซวหนุ่มคนนี้อยากส่องข้างสนามฟุตบอล มือกาวหน้ารอ ตี๋บุญเกียรติ ผู้รักษาประตูจากสโมสร อุทัยธานี เอฟซี เรียกได้ว่าโสดแล้วแซ่บมากสำหรับนักร้องสาวหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทอง หลังจากยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณ ก็ออร่าความโสดจับแบบสุดๆ จะขยับไปทางไหนหรือจะทำอะไรก็น่าจับตามอง ล่าสุดคนโสดจะทำอะไรก็ได้ของจริงเพราะคุณแม่ลูกสองยังสาว แพรวพราวแชร์โพสต์เฟซบุ๊กแซวหนุ่มคนนี้ แถมเผยอีกว่าอยากไปส่อง โดยเจ้าตัวแชร์โพสต์จากเพจตัวตึงทีมชาติไทย ที่โพสต์ภาพชายหนุ่มนักกีฬาสุดหล่อรายหนึ่ง งานนี้สาวแพรวพราวถึงกับแท็กผู้จัดการ พร้อมระบุว่าพากูไปเบิ่งฟุตบอลแน่ เพิ่นเตะอยู่ไสหึ หมายความว่าพากูไปดูฟุตบอลหน่อย เขาเตะอยู่ที่ไหน แถมยังแซวตัวเองในคอมเมนต์อีกด้วยว่าปกติเคยดูแต่บอลอบต.ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แซวยกใหญ่อาทิ ไปต่อคิวหลังเพราะฉันมาก่อน ไปด้วยนะแม่ จัดเลยจ้า โอ๊ยอิจฉาคนโสด หล่อมากไปด้วย ชื่นชมพอให้อิ่มใจพอแม่ โสดดีแล้วมีผัวเจ็บหัวเปล่า โสดยาวไปค่ะ โสดแล้วไปไหนก็ได้นะแม่ จีบเลยค่ะเชียร์เชียร์ แถมยังมีคอมเมนต์เป็นห่วงจากแฟนคลับว่า แม่แม่ เดี๋ยวก็มีคนแซะอีก เอาไปทำเป็นข่าวอีกเด้อ คนแอบจ้องก็แอบจ้องอยู่ แต่งานนี้สาวแพรวพราว no สน no care โสดแล้วจะทำอะไรก็ได้ โสดแล้วทำอะไรก็ไม่ผิด ตอบกลับคอมเมนต์แฟนคลับว่าอยากเป็นข่าว พร้อมอีโมจิหัวเราะน้ำตาไหล สำหรับหนุ่มสุดหล่อที่แพรวพราวแชร์โพสต์แซวว่าอยากไปแอบส่องรายนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนคือตี๋บุญเกียรติ เจ้าของฉายาผู้รักษาประตูหน้าหล่อ โดยตี๋บุญเกียรติมีชื่อเล่นจริงๆว่าภาค เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พื้นเพเป็นชาวจังหวัดลำพูน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี มาพร้อมกับความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร ปัจจุบันสังกัดกับสโมสรอุทัยธานี เอฟซี ทีมในไทยลีก และนอกจากจะโลดแล่นในวงการลูกหนังแล้ว ตี๋บุญเกียรติยังมีผลงานอื่นๆ อย่างเช่นการรับงานถ่ายแบบ รวมถึงรีวิวสินค้าต่างๆในโซเชียลอยู่เสมอ สำหรับแฟนๆฟุตบอลที่อยากจะติดตามและให้กำลังใจกับผู้รักษาประตูรายนี้ กับการติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกของเจ้าตัว สามารถไปติดตามโซเชียลของตี๋บุญเกียรติ ได้ ท่ามกลางแฟนคลับที่แอบเชียร์แอบจิ้นให้สาวแพรวพราวเดินหน้าลุยจีบผู้รักษาประตูสุดหล่อตี๋บุญเกียรติอย่างเต็มที่ งานนี้สาวโสดอย่างแพรวพราวจะแชร์โพสต์แซวขำๆ หรือสนใจในตัวหนุ่มตี๋บุญเกียรติจริงจังกันแน่ ก็คงต้องให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองจะดีที่สุด